สี่เหตุผล ว่าทำไมคนมีแฟนถึง ไม่ซื้อนิสสันอาเมร่า หาข้ออ้างแวะปั๊มยากมากเพราะคันนี้ ขับทีไรน้ำมันก็ไม่หมดสักที ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตร ลืมรับสายแฟนก็อ้างไม่ได้เพราะว่านิสสันอาเมร่ามี wireless charge ไม่ต้องง้อสาย ไปเที่ยวกับแฟนทีไรเหนื่อยทุกทีเพราะว่านิสสันกว้างมาก ขนของทีไรเหนื่อยทุกครั้งนึกว่าย้ายบ้าน เซ็งมาก หนีเที่ยวก็ลำบากนิสสันอาเมร่ามีแอปพลิเคชัน นิสสัน Connect คอยติดตามรถตลอดเวลามีระบบ เอส โอ เอส เวลาเกิดอุบัติเหตุสามารถกดผ่านแอปพลิเคชันหรือในตัวรถได้เลย พบกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนิสสันอาเมร่านะครับดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งที่นิสสัน บิซ พี เค สาขาปิ่นเกล้าเท่านั้น